ปักเต็มในเจ็ดวัน กูวันวันตึกอำเจอ หูเตแลกลายขึ้นเตมีวันจันทร์สิบปน เตหันปองเจอปา สังมอเอาหูเดไลราไปจะจิตจะขัดยาวไว้ ลองมันกำในไปจังอุเปิงไหล กำมนใหญ่เสแลเกิดเป็นคน ห้องเส้นให้สีเข้ามาเมืองคงกลางมังเจอปากุโสมังเจอปา อากุโส ลองดีลองให้อันไรเฮ็ดมา นี่ปันจัดในเหยา ตีเลยกาจอมหมดกำเพอมันเออ ยุกนำโตคิงเฮาเมื่อเล็กเล่าหังนุ่มกี มันเหมือนเพอไม่ปองเขียวเลิงมาลอยลอยอยู่ตีหง ผิวหนังตีเหี่ยวสียัน คือตีลือไหลปอถึงคานสังขลาเตไปหับตอนไหว ตีปักมือตีเป็นตั้งเส้นป่าเหียว